ทีมชาติไทยนะครับมีคิวลงทำศึกอุ่นเครื่องในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน สอง เกมนะครับ เดี๋ยวเกมแรกเนี่ยจะลงเล่นกับเลบานอนก่อนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เกมนี้ถ้าดูจากรายชื่อที่มาซาทาดะอิชิอิเรียกเข้ามาแล้วเนี่ยอิชิต้องการที่จะดูหน้าผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่เรียกเข้ามาสู่ทีมและต้องการดูว่านักเตะเหล่านี้เนี่ยเล่นเข้ากับระบบหรือไม่ และเป็นการเตรียมความพร้อมไว้สำหรับอนาคตนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการจะเรียกนักเตะมาใช้ในทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ รายการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามของชิงแชมป์อาเซียนนั่นแหละครับ ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ลากยาวไปถึงต้นปีหน้านะครับ ขณะเดียวกันอีกรายการที่สำคัญก็คือฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับ ซึ่งจะประเดิมแมตช์แรกในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ เอาละครับ บีบมาให้แคบหน่อยคุยกันถึงตรงนี้เนี่ย เรื่องของเกมอุ่นเครื่องที่ไทยจะพบกับเลบานอนนะครับ เป็นเกมที่จะต้องดูว่าศักยภาพการเล่นของผู้เล่นหน้าใหม่ๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงการเล่นกับ ระบบของอิชิอิเนี่ย work หรือไม่ work นะครับ เพราะว่าอิชิเองก็ต้องการผู้เล่นที่จะต้องนำไปใช้ในอนาคตเหมือนกัน อย่างที่บอกว่ามันมีรายการรองรับอยู่บวกกับโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรทั้งฟุตบอลไทยลีก ทั้งฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน จำเป็นต้องกระจายตัวเล่นให้ได้ตัวเล่นที่ดีที่สุดเมื่อถึงเวลาลงทำการแข่งขันดีที่สุดหมายถึงแต่ละรายการนะครับ ว่าดีที่สุดเนี่ยควรจะใช้ผู้เล่นแบบไหนให้ทีมประสบความสำเร็จนะครับ เกมกับเลบานอนเนี่ย เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ เราอยากจะเห็นมิติการเล่นของทีมชาติไทย แม้ว่าจะเป็นตัว A ผสม B หรือว่าจะเป็นตัว B มากกว่าตัว A นะครับ ในส่วนของตัวเล่นนะครับ คุณภาพของตัวเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าชุดนี้เกรด B เติมขึ้นมาเยอะ แต่ว่าเป็นเกรด B ที่รอวันเติบโต การสร้างตรงนี้แหละครับของมาซาดะอิชิเป็นการสร้างที่สำคัญมากๆนะครับ สร้างตรงนี้เนี่ยเพื่อต่อยอดไปสู่อนาคตนะครับ ผู้เล่นเมื่อก้าวเข้ามาสู่ทีมชาติไทยแล้วเนี่ย ในยามที่ต้องลงการในยามที่ต้องลงทำการแข่งขันจริงเนี่ย พวกเขาจะได้ไม่ไม่ขัดเขินจนเกินไปนะครับกับเกมนานาชาติ เกมในลีกกับเกมทีมชาติเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าความกดดันมันจะแตกต่างกันนะครับ รอดูเลยนะครับว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะใช้ลายแค่ไหนและใครกันบ้างนะครับ ที่จะถูกเรียกติดทีมไปใช้งานในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ แฟนบอลไทยก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะครับ มีเกมการแข่งขันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ